สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง MINTRA CHANNE วันนี้มินก็จะพาเพื่อนๆมาแยกต้นเศรษฐีเรือนนอกกันนะคะ เนื่องจากว่ากระถางนี้ก็ได้มีผู้ใหญ่ใจดีได้ เอามาให้ดูแลต่อนะคะ เนื่องจากว่าใบของเขาก็ได้เหี่ยวเฉาแล้วนะคะ เหมือนกับว่าเขาได้ชะงักการเจริญเติบโตค่ะ ไม่แตกราก ไม่ งอก ไม่สวยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนดินแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้กับเขาใหม่นะคะ เพื่อที่จะให้เขาได้ โตเต็มที่แข็งแรงใบสวยงามเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมิ้นจะแยกเขาเป็น2กระถางนะคะ ไปตัวที่เขาไม่สวยเราก็จะตัดทิ้งเลยนะคะ เรามาแต่งใบให้เขาใหม่กันค่ะ ต้นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ ก็มีความหมายดีค่ะเพื่อนๆ สามารถนำมาปลูกไว้ประดับบ้านได้นะคะ เขาก็จะเป็นทั้งไม้เสี่ยงทายค่ะ ไม้เสี่ยงทาย ในเรื่องของโชคลาภวาสนานะคะ ได้แล้ว1กระถางนะคะ มาดูต้นนี้บ้าง ใบที่เขาเหี่ยวเราก็ตัดทิ้งเลยนะคะ ดินที่มิ้นใช้นะคะก็จะมีดินร่วนค่ะ ดินร่วนนะคะ แล้วก็ ปุ๋ยมูลขี้วัวค่ะ ปุ๋ยมูลขี้วัวแกบนะคะ เศรษฐีเรือนนอกเขาก็จะชอบดินร่วนนะคะเพื่อนๆ ดินร่วนดินที่ไม่อุ้มน้ำนะคะ ก็จะทำให้รากเขาเดินได้ดีค่ะ แล้วนะคะ กระถางหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งกระถางนะคะ พอเขาโตเต็มที่นะคะ เพื่อนๆ เขาแตกกอแตกใบแล้วนะคะ เราสามารถแยกเขาออกมาปลูกอีกกระถางหนึ่งก็ได้นะคะ ส่วนตัวนี้มิ้นก็จะเลี้ยงเขาให้ เขาสวยก่อนค่ะ ถึงจะแยกเขาออกมาอีกนะคะ นี่นะคะ ใบที่เขาไม่สวยเราก็ตัดทิ้งเลยนะคะ ใบที่เขาเหี่ยว สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นในคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ